بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับครับพี่น้องครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการ อิสลามกับการดำเนินชีวิตนะครับก็แน่นอนครับเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อหรือในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเราและอิสลามที่จะต้องเป็นแบบอย่างบรรทัดฐานในไม่ว่าจะเป็นมุมมองข้อคิดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะครับเราทุกคนควรที่จะต้องมีเพราะเราอย่าคิดว่าจะต้องเฉพาะคนที่เรียนคนที่รู้คนที่สอนศาสนาไม่ใช่ครับมุสลิมทุกคนควรที่ต้องมีและแน่นอนครับการมีตรงนี้ก็สามารถที่จะศึกษาต่อเนื่องและต่อยอดได้นะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์อาริฟีน เจ๊ะสมันก่อนครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณและสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งครับที่ได้ให้ พวกเราได้กลับมาทำหน้าที่นะครับในการที่จะได้พูดคุยในเรื่องราวที่เป็น สาระทางวิชาการนะครับแล้วก็เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเราดังนั้นในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับเราคงจะ ต้องเป็นผู้ที่พยายามในการที่จะได้ศึกษาและก็เรียนรู้ทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เป็นบทบาทนี่แหละครับที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่อที่จะได้ ทำให้การปฏิบัติของเรานั้นเป็นไปด้วยความถูกต้องนั่นเองเพราะว่าถ้าเราปฏิบัติโดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีหลักการไม่มีแนวทางไม่มีอะไรที่เป็นบรรทัดฐานเลยเนี่ยชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่สเปะสปะและท้ายที่สุดก็จะเป็นชีวิตที่ขาดทุนนะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนั้นในรายการของเราก็จึงได้เน้นย้ำในการที่จะ พูดให้พวกเราทุกคนนั้นได้เห็นนะครับว่าผู้ศรัทธานั้นจะต้องทำยังไงดำเนินชีวิตแบบไหนเพื่อให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนานั่นเองนะครับอาจารย์
ครับ ต่อยอดจากเมื่อวานนี้อาจารย์
ครับ
ที่ <coughs> ในตอนที่แล้วที่เราพูดกันในเรื่องของว่าเจออะไรเห็นอะไร มันจะต้องมีข้อคิด
อืมต้องได้อิบเราะห์
ได้อิบเราะห์
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องสังคม เรื่องข้อปฏิบัติ
ครับ
เมื่อเวลาเรามองแล้วเราเจอแล้วประสบกับตัวเองนะ
ครับ
หรือประสบการณ์แต่ละคนประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
เวลาเจอประสบการณ์อะไรที่มันมันมันดูแล้วมันดูแบบ แตกต่างหรือมันดูอะไรที่มัน และโอเวอร์ไปเนี่ย
ครับ
นะครับโอเวอร์นี่ไม่ใช่ว่าเรามองไม่โอเวอร์ก็เลยทำไปเรื่อยๆไม่ใช่นะคือมันโอเวอร์จากการเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆจากการเรื่องของศาสนาจริงๆเนี่ยเราก็สามารถคิดได้
ครับคือคือที่มันเกินเลยใช่ไหม
นะครับ เกินเลยเนี่ยที่มันเกินเลยอะไรทั้งหมดเนี่ยเราคิดมา
คือผมผมก็พยายามนึกอยู่ว่าผมจะแปลหรือเปล่าถ้าผมแปลผมจะแปลว่าอะไร
นะ
<laughs> คือเกินเลยจากสิ่งที่มันควรจะเป็น
ควรจะเป็นนะเราก็ต้องคิดตรงนั้น
อ่า ครับ
และคิดตรงนั้นก็ย้อนกลับมาในเรื่องของสิ่งที่ท่านนบีสอนเอาไว้
ครับ
ว่านบีสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
อืม
อย่าลืมนะครับบางทีบางคนบอกอ้าวนบีไม่มีสอนแบบนี้ คือมันไม่ใช่ตรงตัว
ครับ
แต่มันกินความหมาย โดยรวม
อืม
ที่ท่านนบีบอกเอาไว้ นะครับเพราะว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ย นะเราต้องเข้าใจว่าใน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 หะดีษของท่านนบีมีมีมุจมัน
ครับโดยภาพรวม
อ่ามี โคซุส
ก็คือเป็นการเฉพาะ
อ่าแล้วก็ตัฟซีล
ก็คือมีรายละเอียด
มีแบบเนี้ย
มีหลายแบบว่างั้นเถอะ
มีหลายแบบนะดังนั้นเวลาเราเรียนหะดีษหรือเราเราศึกษาในแบบอย่างของท่านนบีเนี่ยอย่าเพียงแค่ว่า
อืม
เปิดดิก
คือให้ให้รู้ด้วยว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันมันหมายถึงใคร
ใช่นะ
แล้วมันควรจะต้องเป็นยังไง
ครับ
คือบางทีบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไปหมายถึงทุกคนต้องปฏิบัติ
ใช่
บางเรื่องอาจจะหมายถึงคุณลักษณะที่เป็นของนบีเท่านั้น
เฉพาะ ใช่
คือเขาเรียกเรียนเรียนแล้วมันต้องต้องเรียนให้มันละเอียด
แล้วมันต้องได้เขาเรียกมัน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 ได้ได้ข้อสรุปด้วย
ครับ ครับ
ไม่ใช่บอกปุ๊บเอาทุกอย่างนบีทำเป็นสุนนะหมดเลย ใช่แต่บางอย่างเป็นใช่ใช่สุนนะสุนนะ
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่าบางอย่างที่เป็นคูซุสต้องเข้าใจด้วย
เขาเรียกสุนนะของนบีเท่านั้น
เท่านั้น แม้อย่างอื่นเอาหมดเวลานบีนมาตะฮัจญุดไม่ขาดนี่ไม่เอา
คือจะไปเอาเรื่องอื่นเหมือนกันเถอะ
จะเอาเรื่องอื่น
จะไปเอามุมอื่นไง
ใช่อ่ะเอาง่ายๆอาจารย์
ครับ
บนกูโบเนี่ย
อืม
ใช่ไหม ไปปลูกต้นไม้
หลุม อ่าหลุมศพเนี่ยนะ
อ่าหลุมศพเนี่ย
ครับ
ไปปลูกต้นไม้ โดยอ้างว่าเป็นสุนนะนบี
อืมเพื่อให้เกิดความร่มรื่นใช่ไหม
อภัยโทษ นะ คือ ไปเข้าใจยังไงวัลลอฮุอาลัม
ครับ
แต่เวลาเราเห็นนะเราเรา
อ๋อเขาไปเทียบเคียงไงอาจารย์กับที่นบีทำอ่ะใช่ไหม
นะฮะ ว่า
ที่นบีเดินผ่านกุโบร์สองหลุม
อือฮึ
แล้วที่บอกว่าพาหนะที่นบีขี่มามันเกิดพยศมันตกใจ
อือฮึ
แล้วนบีก็มองดูว่าบริเวณนั้นมีอะไรก็ปรากฏว่าเห็นหลุมศพสองหลุมเนี่ย
ถูกลงโทษ
นบีก็บอกนบีก็เลยเอาเอาอินทผลัมมา
การ
มาหักแล้วก็ปักเอาไว้แล้วก็หวังแล้วก็ขอดุอาว่าหวังว่าตราบใดที่ กั้นพลัมเนี่ยมันยังสดอยู่เนี่ยหวังว่าการลงโทษมันจะเบาบางและไอ้ทั้งสองหลุมเนี่ยว่ามาอยู่อัตตาบ้านีฟีกะบีรไม่ได้ถูกลงโทษในเรื่องใหญ่เลยนะ
อืม ครับ
แล้วนบีก็อธิบายว่าถูกลงโทษในเรื่องการนินทาชาวบ้านเขาปากปากพร่อย
แสดง คือเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายจากหะดีษเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ต้องการบอกให้ไปไปปลูกต้นไม้
เออ
ต้องการกำลังจะบอกว่าในกูโบร์ที่เราทุกคนอาจจะไม่ใช่อาจต้องเจอเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
ครับและไม่แล้วก็แล้วก็วิธีการตรงเนี้ย
เรื่องเล็กๆอืม
ก็เป็นคุซูซิยะห์ของนบีนะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะจะบอกไงว่าคุซูเซียอย่างไร
อืม
ถูกไหม คำถามคือเวลาเราเห็นน่ะวันนี้เราเห็นครับพี่น้องก็พอดี ต้องยอมรับว่าเราเจอกันทุกคน
ครับ
นะพอบางทีญาติพี่น้องคนรู้จักเสียเราก็ไปพอไปที่โบสถ์เราก็เห็นเตรียมต้นไม้มากระถางสองกระถางไว้ปลูก
อืม
คำถามก็เกิดขึ้นในใจ
ครับ
เกิดขึ้นในใจว่าอ้าว ทำไมต้องปลูก
อืม
คำถามทำไมต้องปลูก
ครับ
ใช่ไหมถ้ามาอ้างหะดีษบทนี้ก็บอกอ้าวทำไมนบีไม่ไม่ปักทุกอัน
อืมเนี่ยข้อคิดง่ายๆเลย
ง่ายๆไม่ต้องอะไรเลยทำไมไม่ปักทำไมต้องปักสองอันนี้
ครับ
แล้วนบีก็ผ่านทุกกลุ่มหลายกลุ่มคือหลายครั้งนะแต่ทำไมครั้งนั้นปัก
ใช่ ครับ อืม
และมีหะดีษอย่างที่อาจารย์กำลังจะเรียนเสนอว่าว่า ไม่ได้เรื่องใหญ่เลย
อืม
ที่เขาทั้งสองถูก
ลงโทษ
ลงโทษนะหนึ่ง
เรื่อง เรื่องของการนินทา
เอาผู้หญิง ผู้หญิงก็คือนินทา
ปัก <laughs> ปักเยอะนะ
อ่าสอง
แล้วก็ผู้ชายก็คือเรื่องของการปัสสาวะแล้วไม่ปกปิดไม่ล้างให้สะอาด
ถ้าผู้ชาย ไม่ล้างให้สะอาดนะนี่
อืมแล้วก็มันก็ต้องสองนัยยะเลยอาจารย์ไม่ปกปิดด้วยยืนแอ่นตามเสาไฟ
อืม เยี่ยวเฉียวองเยี่ยวเฉียวก๊อกเนี่ย
เออระวังไฟดูดตายกันแล้วกัน
นะเนี่ย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือเราต้องเข้าใจถึงบทหะดีษไง
ครับ
เวลาเห็นอะไรก็ก็อย่าคิดว่ามัน
แล้วแล้วแล้วมันเป็นเป็นเขาเรียกมันมันมันมองได้หลายมุมเลยอาจารย์มันเป็นบทสะท้อนให้เห็นกันว่าผู้ศรัทธาเนี่ยต้องดำเนินชีวิตแบบไม่เขาเรียกไม่มักง่าย
อืม อืม
เห็นไหมขนาดว่าไอ้ปลดอะไรนะปลดทุกข์ใช่ไหม
ปลดทุกข์อ่า
ปลดทุกข์ก็ต้องดูด้วย
ครับ
ว่ามันว่าสถานที่ตรงนั้นมันมันได้ไหม
มันเหมาะไหม
แล้วว่าเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำความสะอาดด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่สลัดสลัดแล้วเก็บใส่กระเป๋างี้ไม่ได้นะเพราะนั้นมันต้องให้มันนี่ด้วย
อืม คือคือบ้านเราเนี่ยไปไปอิงกับคือบ้านเราเนี่ยเขาใช้พาหนะรถเมล์
ครับ
ก็เลยอิงเข้าเลยเขย่าเก็บเขย่าเก็บ
เนี่ยถึงบอกว่าแล้วก็อันนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็มาจากพฤติกรรมของตะวันตกด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็เคยพูดไปแล้วไอ้พฤติกรรมเร็วๆของตะวันตกเนี่ยเราเอา
ซึมซับเร็วนะ
เผาๆไว้บ้างอย่าเอามันมาทุกเรื่องนะอย่าเอามาทุกเรื่องนะครับ
แสดงว่าเอามาได้บางบางเรื่อง
บางเรื่องที่มันเป็นมันเป็นประโยชน์กับเราเราก็ต้องเอามาเพราะโลก
เรื่อง คิดเป็นคิดให้เป็นน่ะถ้าคิดเป็นน่ะมันสบายอยู่แล้ว
เออคิดนั่นแหละ ครับ
นะวันนี้มาดูครับว่าอาจารย์
ไม่งั้นเด็กก็ไม่ได้ใช้ iPhone กันเลยอาจารย์เอ้ย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ตะวันตกมันทำ
อืม เอาไม่ใช่แถวแถวนี้เหรอ
<laughs> อ๋อไอโฟน
ส่วนใหญ่แถวแถวนี้นะ
ไอโฟนของจีน
อ่า มันก็ใช้ใช้อยู่แถวแถวนี้แหละนะไม่ต้องไปไกล
<laughs> อ๋อ
นะดังนั้นมีอันหนึ่งครับซึ่งแน่นอนครับมันเป็นหลักฐานมันเป็นวิธีการที่ทุกคนรู้หมดเลย
ครับ ครับ
และวันนี้เราทุกคนในฐานะเป็นมุสลิม เราก็อยากที่จะไปสัมผัสอยากจะไปเจอ
ครับ อืม
อาจารย์เคยได้ยินหินดำไหม
อ๋อแน่นอนให้นำอยู่ที่นู่นเลย ไปจุดเหรอ
ไบตุลลอฮ์
ตรงมุมมุมอ่ะ
แน่นอน
ครับ
พูดเหมือนเห็นเลย
เห็นอยู่เห็นทุกวันเลยเขาตะวาฟทุกวันเลย
อ๋ อเนี่ยเห็นทุกวันเลย คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยอันนี้กำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นในปัจจุบันนะฮะ
ครับ อ่าอ่า
ทุกคนมุสลิมเราทุกคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
หรืออุมเราะห์
ครับ
ในเดือนไหนก็แล้วแต่ครับแน่นอนครับปรารถนาโดยเฉพาะอุมเราะห์เนี่ย
อืม
ปรารถนาได้ไป จูบหินดำกุจุบแล้วไปนมาดในโค้งอิสมาอิล
อ่าเขาเรียกกุจุบ อ่า ครับ
ที่เขาเรียกรางทอง ใต้รางทอง
อ่า
นะฮะบางคนก็รางทองเราก็งงรางทองคืออะไร เพราะ
หาทองหาแหลกเลยสิ
อ่าก็คือคือตรงนั้นอ่ะตรงโค้งอิสมาอิลเขาโค้งอิสมาอิล
ครับครับ อืม
อยากจะเป็นนมาดตรงนั้น
อืม
นะใครได้ยังไงจนกระทั่งบางครั้งเนี่ย มันเกิดเป็นกระแสจนกระทั่งบางทีถ้าถ้าเราได้ไปเราได้เห็นนะโอ้โหกระจุกอยู่ตรงนั้นนะ แล้วอาจารย์ถ้าดูนะอัลฮัมดุลิลละห์ได้มีโอกาสไปทำอุมเราะห์
ครับ
นะเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาก่อนเข้ารอมฎอนเนี่ย
ครับ
เขานมาดเราก็นมาดนะนมาดเสร็จปุ๊บหลังจากสลามอะลัยกุมปุ๊บโห
มาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม
ไปกันแบบ เขาเรียก ฟรีเกียร์ฟรีไปวุบขึ้นไปโอ้โหเราก็ คืออัลฮัมดุลิลละห์ความอยากที่ให้ความดีมันใช่
ครับ
แต่บางเรื่องบางอย่างเราต้องคิดด้วยถ้ามันถึงกับทำให้เราต้อง
ต้องต้องเขาเรียกนะบาดเจ็บ
นั่นแหละ
เหยียบกันอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันจะถูกมองในภาพลบทันทีเลยนะอาจารย์
นั่นประมาณนั้นเลย ครับใช่
ศาสนาจะกลายเป็นเรื่องที่งมงายไปเลยนะ
อือฮึถ้าทุกคนเข้าใจ
เออแต่ถ้าศาสนาเป็นเรื่องที่จะต้องปฏิบัติเนี่ยมันก็จะต้องเออเขาเรียกทำเท่าที่ทำได้
ครับ
อ่า
อาจารย์ลองดูบ้านเรา
ครับ
ดูบ้านเราเอาเอาวันศุกร์นะวันอื่นไม่ต้องเพราะวันอื่นมัสยิดไม่ต้องแย่งกัน
อืม นึกว่าวันอื่นไม่ต้องละหมาด
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่วันศุกร์ดู
ครับ
นะตอนเข้าสู่เราเนี่ยเข้าทีละคนเว้นห้านาทีเข้าอีกคน นะเว้นสองนาทีเข้าอีกคน
โอ้เห็นภาพชัดเลยครับ
เป็นอย่างนี้ครับเข้าแล้วก็เข้าเวลาเดินเข้าก็เดินเดินแบบ
ครับ สบายสบาย
สบายๆเหมือนแบบเดินอยู่ในสวนสวรรค์เดิน
ไม่รีบไม่ร้อนอะไรกันนะ
ทอดน่องไม่รีบไม่ร้อนแต่เวลาสลามจะออกปุ๊บ
ครับ
ประตูนี่ทะพัง
คือดูอายังไม่ทันดูอา
ก็ไม่รู้แหละ
แล้วไม่แน่ดูอาข้างซ้ายนี่หมาไม่ทันให้ด้วยซ้ำ
โอ้โหบูบออก
เขารีบไปทำงาน
อะไร
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะที่ยังจะบอกว่าวันนี้เราเราเห็นเราต้องคิด
ครับ
คิดนิดหนึ่งว่าเวลาเข้าเข้าเข้ามัสยิดเนี่ย
อีกอย่างอาจารย์เราเราซึ่งเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยมันเป็นภาพของความเป็นเขาเรียกเป็นภาพของอิสลามไง
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะถูกมองว่าอิสลามเป็นอย่างนี้หรือ
ใช่ ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเองก็ควรที่จะต้องทำให้มันเหมาะสมอะ
อือฮึ ครับ
เหมาะสมคือศาสนานั้นสูงส่งอัลอิสลามุยะอาลูวะลายุอะลาอะลัยฮิศาสนานั้นสูงเด่นอยู่แล้ว
อยู่ละอะไรครับ ไม่มีอะไรสูงกว่า
ทั้งนั้นเราเองเนี่ยแหละจะต้องทำทำให้มันสูงโดดเด่นจริงๆไม่ใช่ทำอะไรให้เขา พูดเรื่องความสะอาดแต่ซกมกจริงๆเลย
อือฮึ
อย่างเงี้ย
ใช้คำพูดนี้แบบชัดมากเลยเนี่ย
เออคือศาสนาสอนเรื่องความสะอาดไอ้เราก็พูดเรื่องความสะอาดแต่ปฏิบัติจริงซกมก แล้วก็ถามว่าเขาจะมองยังไง
ไม่เข้าใจ
สกปรกอ่ะ
อืม
เนี่ยเขาแล้วเขาจะมองเรายังไงอ่ะ ศาสนาอื่นเขาจะมองว่าเฮ้ย
อันนี้อันนี้ขอขอผ่านไปทางหอพักนักเรียน
อ๋อ
โรงเรียน
ครับปอนเลาะด้วยเปล่า
ที่ อ่าปอน่าแหละคือนักเรียนที่โรงเรียนที่มีมีหอพักอ่ะเด็กประจำเนี่ย
อ่า อยู่อยู่ประจำอะนะอ่ามีหอพักอ่า
นี่เลยอาจารย์
นะ
อย่างนี้เลย
คือเราเราเรามีแต่หลักการเรามีแต่ เราเรามีแต่การพูดถึงแต่เราไม่ขาดการปฏิบัติ
ครับ ขาดมากๆแล้ว
ภูมิใจมากกับมีหลักการแต่ไม่ได้ปฏิบัติ
เรายอมรับว่าสิ่งนี้
ครับ
ดังนั้นไม่ใช่แค่ยอมรับแล้วกลับไปนอนภูมิใจว่ายอมรับแล้วไม่ใช่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขช่วยกันนะวันนี้อาจจะทำไม่ได้แต่เราไม่ใช่ท้อแท้ว่าจะไม่ทำต้องทำต่อไป
ครับ ครับ อืม
รุ่นนี้รุ่นนักเรียนรุ่นนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรรุ่นหน้ารุ่นหน้าทำเรายังไม่ตายเรายังสอนอยู่เรายังอยู่ในโรงเรียนนี้ต้องทำให้ได้
อืม
คิดว่าวันนี้ทำไม่ได้อินชาอัลลอฮ์ถ้ายังอยู่ถึงยี่สิบห้าปีกับโรงเรียนเนี้ยทำได้อินชาอัลลอฮ์มันจะเกิดในปีที่ยี่สิบห้า
คือคือต้องมีความตั้งใจ
ต้องตั้งใจ
นะแล้วก็มีเจตนาด้วย
นะ อ่ะมาดูครับว่าสิ่งหนึ่งนะหินดำที่ทุกคนอยากที่จะไปอะไรกุจุบ
ครับ
ไปจูบไปไปสัมผัสอยากเราทุกคนก็อยากเป็นบารักัตเขาเรียก
ครับ ครับ
นะเพราะท่านนบีทำมาดูครับ
ใช่
ท่านนบีท่าน
อุมัร
อาบิสอิบนุรอบีอะห์
อ่า ครับ
นะได้รายงานให้เราฟังว่ารอไอตุอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ฉันได้เห็นท่านอุมัรอิบนุคอฏตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ยุกับบิลุลฮะจัรหมายถึงฮะจัรอัสวัด
ก็คือ อ่าท่านอุมัรเนี่ยมากุจุบหินดำนี่แหละ
อืม อือฮึ
นะครับ
คือสมัยก่อนก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะก็เข้าใจ
และท่านอุมัรเป็นอามีรุลมุมินีนด้วย
โอ้แน่นอนก็คือเราไป
โดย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 สถานะแล้วเนี่ยยังไงก็
ก็ต้องให้เกียรตินะก็ธรรมดาวัน
อ่า แต่ว่าท่านก็ทำให้เห็นนะว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ย
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ จะมาแบบโอ้โหไม่ทำไม่ได้ประมาณนั้นนะนะคือวันนี้เนี่ยดีที่เราแย่งกันทำความดี
อ่าอ่าไม่ใช่ ครับ
ถูกไหมฮะที่มักกะแย่งกันทำความดีนะ
ครับ
บ้านเราเนี่ยแย่งกันออกสู่เรา มันแปลกไหม เวลาเข้าก็แย่งกันเข้านะอาจารย์ไปเวลาอาจารย์ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ เรียกตอนนี้ต้องอัลลอฮ์นะ ถ้าได้ไป
ครับ
นะครับ อาซานถ้าอาจารย์ไปหลังลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่าหวังจะได้เข้า
อืมอยู่รอบนอก
อยู่นู่นข้างนอก
อืม
นอกที่เราเห็นไหมฮะ
แสดงว่าเราต้องไปก่อนอาจารย์ด้วยซ้ำ
สิบห้าครึ่งชั่วโมงอาจารย์
อืม
ถ้าอยากจะนั่งหน้าๆนะ
ครับ
ครึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะได้
ครับ
นะไม่มั่นใจแต่ถ้าบ้านเรา อิหม่ามอัลลอฮุอักบัรยังได้ซอบหน้า
อืมแสดงตรง
วะลัดดอลลีนเนี่ยยังได้ซอบหน้ายังทันซอบหน้า
ยังทันยังทันเนี่ย อืม ไม่ไม่ ไม่มัสบุกอีกนะ
ไม่มัสบุกไม่มีนะ
ครับ อ่า
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบนะครับ ได้จูบหินดำเมื่อจูบหินดำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับได้กล่าวคำพูดหนึ่งซึ่งทำให้ซอฮาบะห์ที่อยู่รอบๆเนี่ยได้ได้ยินแล้วรู้ว่าอะไรที่เป็นวิสัยทัศน์มุมมอง ว่าเราควรจะต้องคิดอย่างไร นะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเห็นนะครับว่าเวลาท่านอุมัรทำเนี่ย ท่านก็จะสอนด้วย ว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่ได้ทำบนพื้นฐานที่ว่าเออมันศักดิ์สิทธิ์มันมีคุณค่ามามากมายแต่ที่ทำเพราะว่าเป็นแนวทางหรือว่าเป็นวิธีการที่นบีนั้นปฏิบัติเอาไว้เป็นวิธีการที่นบีสอนเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันท่านก็สอนนะครับว่าสิ่งที่ ท่านทำนั้น ต้องการที่จะบอกว่ามันคือแนวทางหรือรูปแบบที่ท่านนบีสอน
ใช่
ไม่ได้แปลว่าไอ้หินดำก้อนนี้มันโอ้โหมันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นะท่านอุมัรบอกอย่างนี้กัน
ครับ
วายากูลคือท่านอุมัรพูดนะฮะ
ครับ
อินนีละอะลัม
แท้จริงฉันเนี่ยรู้เป็นอย่างยิ่ง
อันนะกะฮะจารุน นี่นี่คุยคุยต่อหน้าหินดำไม่ใช่ว่าคุยกับหินนะคือพูดเพื่อให้คนได้เห็นว่า
ว่า อ่าอ่า ใช่พูดเพื่อให้คนอื่นฟังด้วยไง
ใช่ใช่อินนะกะฮะจารุน
อ่า เพราะว่าเจ้าเนี่ยเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งนี่แหละ
ลาตะดุรุวะลาตันฟะ
ไม่ได้ให้โทษไม่ได้ให้ประโยชน์แปลว่าทำอันตรายใครก็ไม่ได้ช่วยเหลือใครก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าไปจูบปุ๊บจำเริญเลยกลับมาโอ้ย
กลับมาอาจมีตำแหน่งการงานที่ดีเงินทองไหลมาเทมา
อือฮึพูด เวลาจูบใช้ปากใช่ไหมฮะเวลามาพูดใครคนนั้นยอมรับไปโอ้โหติดต่อประสานงานได้หมดเลย
ครับ โอ้โห ครับ
และที่ได้ได้ไปเลียด้วยนะโอ้โห
นี่ แล้ว นี่นี่
จันมี
<laughs> วิ่งนี้เลยนะ
มีอันอันนี้ผมไม่ทราบนะเพราะว่า
ครับครับ
ไป
ไปไม่ถึง
ไม่ถึงสักครั้ง <laughs> ไปถึงสักครั้งหนึ่งนะเขานี่นี่ฟังที่คนเล่านะว่า
อ่า ครับ อ่า
บางคนไปเนี่ยเวลาไปกุจุบทำไมมันแฉะๆ ไก่คนก่อนหน้าเนี้ย
มันเรียก นี่แหละนี่ถึงบอกบางทีไอ้ความเชื่อที่ที่ขาดการกลั่นกรองขาดการเรียนรู้เนี่ยมันทำให้สเปะสปะเหมือนกันนะ
นั่นแหละ เพราะวันนี้เราเข้าใจว่าเวลาเรามีตังค์เนี่ย
แล้วเป็นภาพเสียนะอาจารย์ถ้าทำงี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าคนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาก็มองว่า
ใช่
เนี่ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ไงว่าคุยเรื่องความสะอาด
ครับ
แต่ว่าไอ้ภาพลักษณ์ที่ออกมันสกปรกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะ
อือฮึ อือฮึดังนั้นเวลาไหนๆจูบแล้วก็จะจูบก็ติดน้ำลงน้ำลายแล้วก็มาช่างมันนะนะก็คิดว่าเวลาเราไปทำอย่างนั้น
ครับ
กลับมาพูด ทำไมครับโอ้คนนู้นก็เชื่อติดต่อประสานงานก็ก็แบบ
และยิ่งอย่างนี้อาจารย์แล้วถ้าเกิดว่ามัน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 ได้ตามที่เขาเขาเขาคิดอะ
ได้ตลอดเลย น่าใช่ใช่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเข้าทางเลย
อืม ตายเลยท่านี้
เข้าทางเลย
นี่แหละท่านอุมัรจึงพูดเนี่ยวันนี้เวลาเราเห็นเวลาเรามองก็ได้อิบรอไง
ครับ
ได้ข้อคิดนิดนึงว่า โอเคเราแย่งกันเพราะเอาบารักัตโอเคเข้าใจแต่ไม่ต้องถึงกับที่จะต้องมาบาง
อืม เหยียบกันตาย
บางคนจ้างนะอาจารย์เขามีรับจ้างนะ
รับจ้างทำอะไรฮะ
รับจ้างอยากจะจูบหินดำไหม
อ่าอ่า
สองพัน
อ๋อกันให้ใช่ไหม
กันให้ครับไปเลยครับกันให้
โอ้กลายเป็นอาชีพเลยนะ
แล้วข้างในก็ข้างในก็จะมีคนที่โหนเขาเรียกมีโหนผ้าไว้
ครับ
คอยกัน แล้วเวลารู้ว่าพวกพวกพามาปุ๊บกันไม่ให้คนอื่นเข้าเป็นทีม
อ๋อเป็นทีมเลยนะ อ๋อ
เป็นทีมครับ
อันนี้คนซาอุดีไม่ได้ทำเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่
เอาแล้วก็ทำไมเขาไม่เคลียร์เขาไม่เคลียร์
คนเอเชียแล้วนี่แหละ อ๋อโอ้ยคนนั้นเขา ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อ๋ออ๋อแสดงว่าไม่มันมีทุก
เขาเป็นเป็นทีมเป็นทีม
มันมีทุกที่เหมือนกันในแบบนี้นะ
ทุกที่ทุกที่ดังนั้นวันนี้ให้เราเข้าใจเอาละจะยังไงก็แล้วแต่
คือถ้าเข้าถ้าเข้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
ในฐานะที่เรา ไม่เป็นไรนะฮะ
อ่ามันมีทำการทำอิชาเราะห์ได้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ วะเราลาอันนีรอไอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุกับบิลุกะมากับบันตุกะ
แล้วถ้าหากว่าอ่า
อันนี้ชัดเจนเลยคำตอบ
ถ้าหากว่าฉันไม่ ไม่ไม่ได้เห็น
อือฮึ
ท่านนบีจูบเจ้าแล้วแล้วก็ฉันจะไม่จูบเจ้าเด็ดขาด
อืม
คือท่านท่านมันนี่ค่อนข้างจะเป็นคนที่เขาเรียกเรื่องนี้แกยอมไม่ได้เลยนะ
ครับ
เรื่องอะไรนิดอะไรหน่อยที่จะมาทำให้คนเสียอะกีดะห์นี่แกไม่ยอมเลย
ไม่ยอม
เพราะฉะนั้นแกถึงได้พูดอย่างนี้เพื่อให้ไอ้คนข้างหลังมันได้ยินไงให้คนรอบด้านได้ยินได้ฟังว่า
อย่ามาแบบจะเอาเป็นเอาตาย
มาเอาบารักัตเอาความจำเริญจนกระทั่งว่าแล้วมาเหยียบมันตายอย่างเงี้ยไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
คือทำเพื่อเป็นแบบอย่างที่ว่าเนี่ยคือรูปแบบในการทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์
ใช่ก็คือนบีเคยจูบเราก็จูบ
ครับครับ
นะแต่ถ้าว่ามันไปไม่ได้อายุเยอะเกินแล้วพยายามฟันฝ่าดันไปเพื่อที่จะเอาให้ได้กลับมาจะได้มาเล่า
ถูกเหยียบทำไง
อย่างเงี้ย
ยิ่งเจอทีมงานที่อาจารย์ว่าด้วยแย่เลย
โอ้ยมีทุกทุกครั้งอาจารย์
ครับ
มีนี่มีมีเพื่อนครูที่เขาไปเขาก็ภรรยาไปด้วย
อืม
นะก็เขาก็ คือภรรยาอยากกันนะเขาอยากจะได้อ๋ออยากกูจุ๊บก็
อืม
สองพันมั้งสาวว่าเขาเล่าให้ฟัง มี
อืม
ชาวอินโดนีเซียเอาเป็นที่รู้กันคนที่ไปเนี่ยรู้กัน
สองพันเนี่ยตีเงินไทยสองพันบาทใช่ไหม
สองพันบาท
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วคิดดูดิไป
ไม่ถ้าอิบาดะห์ที่มันต้องได้มาด้วยการ เสียเสียตังค์นะผมว่ามันมันจะกระไรไปไหมอ่ะ
คือที่เราพูดอย่างนี้ที่เราเนี่ยคือให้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 มองเรื่องอิบรอไงให้มองเรื่องข้อคิดว่าถึงแม้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีทำก็จริงแต่ที่ท่านนบีให้ทำเนี่ยมันเป็นบารักัตเราทำตามสุนนะท่านนบี
ครับ ครับคือมันก็ต้องดูว่าเราทำได้ไหมด้วย
ใช่
ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปฝืนขนาดนั้น
แม้ที่นมาซตะฮัจญุดทำไม่ได้ไม่เคยมีพยายามเลย
เออคือจริงๆเราทำได้นะแต่แต่เราไม่ได้พยายาม
ทำได้ ก็เลยเลยไม่ได้เลย
ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้
เออนั่นแหละครับดังนั้นวันนี้เรามาดูนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอ เป็นหลักการศาสนาแต่เราจะต้องมีอิบรอด้วยว่าทำอย่างไรทำขนาดไหนถ้ามันเกินเลย
ครับ อืม ก็ก็ต้องระวังต้องระวัง
ต้องย้อนกลับมาระวังย้อนกลับมาว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไร
ครับ
ท่านอุมัรทำให้เป็นแบบอย่างท่านอุมัรบอกไว้เป็นแบบอย่างให้ข้อคิดกับพวกเราตรงนี้ดังนั้นเราก็พยายามที่จะ ดูอะไรมองอะไรถ้ามันเกินเลยให้ได้ข้อคิดและสอบถามสืบถามเรียนรู้เพื่อ
คืออย่าตามอย่าทำโดยไม่ไม่ไม่ศึกษาอะไรเลย
เห็นดูขลังๆทำตามเลย
อืม
นะฮะเอาละครับอาจารย์เวลาหมดลงแล้วนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์